อื่นเลยต้องขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม zuper y นะครับผมวันนี้ก็จะมาบอกเทคนิคการขับเครื่องบินเล็กๆน้อยๆนะครับ ที่คนส่วนใหญ่ก็รู้กันแล้วแหละ ผมก็จะมาบอกคนที่ยังไม่รู้นะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มกันเลยที่ปุ่มนะครับผม ปุ่ม W จะเป็นการกดหัวเครื่องบินลงนะครับนะครับ กดหัวเครื่องบินลงนะครับ ตัว S จะเป็นการเชิดหัวเครื่องบินขึ้นนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ ตัว Q จะเป็นการแบบเขาเรียกอะไรเลี้ยวซ้ายนะครับผมเลี้ยวซ้าย แล้วก็ตัว E เป็นการเลี้ยวขวานะครับผม ตัว A จะเป็นการเอียงไปทางซ้ายนะครับนะครับ เอียงซ้าย แล้วก็ตัว D จะเป็นเอียงขวานะครับผมอ่าส่วนการเร่งเครื่องการผ่อนเครื่องอะไรนะก็จะเป็นลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นนะครับ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์เลื่อนเลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ขึ้นนะครับ จะเป็นการเร่งเครื่องนะครับผม ส่วนเลื่อนลงก็เป็นการผ่อนผ่อนเครื่องยนต์นะครับ นี่แบบนี้นะครับสำหรับการเลี้ยวเลี้ยวแบบเลี้ยวส่วนใหญ่ของเครื่องบินนะครับ เราเราจะผมแนะนำนะครับ แบบเจอคนอะไรเงี้ย คนยิงขึ้นมา เราเลี้ยวเลี้ยวแบบไวๆนะครับ ก็เป็นการเอียงเอียงเครื่องบินนะครับ แล้วก็เชิดหัวขึ้นปุ๊บเนี่ยเอียงไปอีกครั้งปุ๊บเนี่ยเห็นไหมครับเอียงเชิดหัวปุ๊บเชิดหัวแบบนี้ครับเอียงแล้วเชิดเอียงแล้วเชิดนะครับผม W W เนี่ยแทบแทบไม่ไม่ต้องแบบไปแตะเลยนะครับปุ๊บเชิดปุ๊บเชิดแบบนี้นะครับ ถ้าถ้าแบบเจอแบบคนยิงแบบเครื่องบินเดียวกันแบบไล่ตามหลังอะไรแบบนี้นะครับ แนะนำแนะนำแบบเป็นการเลี้ยวแบบนี้มากกว่านะครับ แต่ถ้าพวก E กับ Q เป็นการแบบวนหาบ้านหาอะไรแบบนี้นะครับจะเป็นการแบบเลี้ยวชิวๆบนน่านฟ้านะครับการการลงจอดนะครับผมผมอ่ะเดี๋ยวผมลงจอดแล้วเดี๋ยวเอาเครื่องขึ้นใหม่ให้ดูนะครับ กดกดหัวเครื่องบินลงไปผ่อนเครื่องด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ ผ่อนเครื่องด้วยนะ แล้วกดกดหัวเครื่องบินลงไปนี่เดี๋ยวเดี๋ยวจอดจอดข้างหน้าครับ ผ่อนผ่อนเครื่องบินก็บินบินช้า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 ลงเรื่อยๆนะครับผมเผลอเผลอเกิดเกิดเชิดขึ้นนะครับไม่จะลงนิ่มๆเลย วิธีการขึ้นก็นั่นนะครับลูกกลิ้งเมาส์ขึ้น แล้วก็กดตัวเชิดหัวขึ้นนะครับ กดค้างเลยนะครับ เชิดหัวเนี่ยง่ายๆครับผม การขับเครื่องบินง่ายๆชิวๆเลย แล้วก็เครื่องบินเนี่ยจะติดปืนได้สองกระบอกนะ เป็น อาร์ พี เค สองกระบอกเลย ผมแนะนำนะครับ เออกระสุนที่ จะเอามาเล่นในกับเครื่องบินอ่ะ เป็น tracer จะดีกว่านะครับ ว่าเราเราจะเห็นกระสุนนะครับ เห็นไหมเราจะเห็นกระสุนนะครับ ถ้าเป็นกระสุนอื่นอ่ะ เราจะไม่เห็นนะ มันมองยากนะครับผม แนะนำครับ แบบเจอคนอยู่ข้างล่าง เจอรถอ่ะ ไล่ตามยิง โอ้ชิลเลย ดูดิ สำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แล้วครับผม เทคนิคเล็กๆน้อยๆ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ให้ทำคลิปต่อๆไปนะครับผม ผมก็จะทำพวกไฮไลท์ยิงพวกอะไรออกมาเรื่อยๆนะครับผม